โอ้มาแล้วปลาจากหน่อยๆก็มีอยู่ครับปลาตัวนี้ดีครับอืมอืมอืมนั่นมาแล้ว เริ่มมาฝูงแล้วพี่น้องเริ่มมาฝูงแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยมาอีกแล้วอีกฝูงหนึ่งแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ้นเสียนยอ แม่น้ำป่าสักคือเก่าแล้วครับ น้ำเพิ่มหลายครับมื้อนี้ มาสองมือติดกันแล้วมื้อนี้มือที่สาม นี่น้ำท่วมเข้ามานี่ให้ข้าวโพดแล้วครับ ปลากระถึกนะให้ข้าวโพดนี่ครับเนี่ยตาจะรัดตักปลาตะเพียนปลา ขาวปลาสร้อยปลากระมัง เห็นนี่ต่อข้าวโพดนะครับนี่ ต่อข้าวโพด เป็นฟังแม่น้ำน้ำ ท่วมแล้วเอื้อขึ้นมาตามตะลิ่ง
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มา มามายกปลาปลาข้าวโพดแล้วน้ำมันขึ้นหลาย
มื้อนี้เป็นยังไง สิมานซำใดมื้อนี้
เบิ่งกันมาเบิ่ง
ก็ได้หลายทั้งสองมือแล้วครับมื้อนี้มือที่สามแล้วมันยกย้อนน้ำมัก
อ้อ
อัน โอ้ถึกเฉยเลย ยกย้อนในป่ากระโพดพี่น้อง
ดีมองมันเหยียบหัวก็รอดโตดีแล้ว
อืม
สามสามเลย
ย้อเจ้าพอดีเลยมือนี้ <laughs> ลงปั๊บเลย <laughs> ย้อนหน่อย <laughs> มือนี้ลงสองเส้นครึ่ง แต่จะตัวแปดศอกครับแต่ว่าตากล้องว่ามันน่าจะเป็นเจ็ดนะมันน้อยโพด
น้อยหลาย ทางนะพี่น้องเอ้ยมันอายพี่น้องอยู่ดอก น้องผสมศักดิ์ศรี
วันนี้ลงเก้าศอกมือนี้ลดลดขนาด
ผสมศักดิ์ศรีตาจะรัดดอก
สมศักดิ์ศรี แต่ว่าก็สำรองย้อไว้เปลี่ยนอยู่ครับนี่ก็ ทดลองเบิ่งกัน เพราะว่าน้ำไหลก็หาทางยากแน่หน่อยนึง น้ำขึ้นสูงมือครับแม่น้ำป่าสัก ปึ๊บนั่น เออหน่อยเนี่ยในเนาะ ถึกถึก ยางหาทางยางหาทางให้เสียนยอครับพูนหอดต้น ยูคาพุ่น บ่มีทางฟังหกครับน้ำขึ้นสูงแล้วฟังหก ก็ดักรอบดักยัง ยกในป่ากับโพดก็ได้จับอยู่ครับเนี่ย ขาว ได้เป็นโลแล้วล่ะปลา อยากไปหาปลาฝูงแล้วครับช่วงนี้ช่วงน้ำขึ้น ปลาโพดน้ำเออขึ้นมา พอได้จับอยู่ นี่ได้เป็นโลแล้วปลา ง่ายทางง่ายมองไปหามองปลาฝูงแล้วครับ มองจากจากพุ่นละ นี่ยกพอได้จับเรื่อยๆอยู่นี่ก็ได้ ปึ๊บโดดนั่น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  โอ้ปลาตัวงามครับปลาในปลากระโพดอะ วานนี่ก็ เห็ดปลาลอยโลครับ กำลังเลี้ยว อืม
อันนี้คือเดียวไปเลย ถ้าเฮ็ดให้เป็นยกเลิกมัน
อืม ครับ ลองไปนั่นเบิ่งดู
ท่านเจ้าไปมองไกลไปเอา
จับอยู่
ท่านได้ข้ามสะพานมาเหลียวเห็น
เก็ดแดงบ่นะ เก็ดแดงก็มี สร้อยนกเขาครับ อืม อืมโอ้ปลามันตัวใหญ่
อย่างเดียว
หน้าใหญ่ตัวใหญ่ปลา ฟังหอดพื้นบ่เนาะ
ฮอดเด้อคันโคโลไปเลย
ถือเรื่อยๆ
เฮ็ดอย่างไรยกซะเป็นอย่างไร
อืมอืม รอดตัวนึงรอดไปตัวนึง ดูซ้ำ สามตัว ย้อบถึงฟังแม่น้ำครับมันเนี่ยยังไม่ทันพอปลาฝูง ยกมาน้ำซาน อืมอืม อืมจบครับเหลือตัวเดียวมีตัวใหญ่เลยเลย ปลา ปึ๊บอืมมาแล้วมาแล้ว สี่ห้าตัวครับ เก็บแบบซี่เรื่อยๆเบิดมือกัน มีสิบโลได้แน่นอนแล้วครับเนี่ยปลา เคยได้ปลาฝูงก็คิดฮอดแต่ปลาฝูงละ ตัวนี้เก็บได้เบิดมือแล้วครับปลา ปลากระบอกปลาสร้อย ถือว่าถือ อืมอืมเก็บแดงอ่ะอันน่ะ โอ้นะฮอดฟังแม่น้ำแต่ว่า ลองหามองจุ่มเบิ่งกันเด้อ อืมอืม ปลากระตัวใหญ่ดีครับ ถึกเรื่อยๆอยู่ยกย้อยในปลาโพดก็ได้ เจ็ดทางไว้ให้เสียนย้อยอยู่พูนะครับเลาะฟังหน่อยเป็นยังไงยังยกรุ่นอยู่นี่ไปก่อน ถึกปลาดีอยู่ โอ้ปลา <laughs> ขาหูแข็งคุยลามดิ คุยลามใหญ่ ปุ๊บโดด หนึ่งตัว
เดี๋ยวเบิ่งน่ะเราก็ได้จับยอดคือกันดอก กันโดนฮอด
เก็บ
หาทางบ่ได้
เรื่อยๆแหละครับ ปลาน้ำลากน้ำแดงปลาสร้อย อยู่ใกล้ ริมแม่น้ำนี่ วางจุดใดก็ถือกับช่วงนี้ ช่วงปลาขึ้น อืมหลุดออกซ้ำ สองตัวโอ้หลอดหลอดไปแล้ว ยอมันนี่ก็ลงยอสามเซนให้เราแล้วครับหลอดกับปล่อยหลอดไป เงี้ยเราค่อยมาเอานะ เอาทะมูค้าย้อแล้วครับ ปึ๊บหนัก สองตัว อืม เทียนทอง ใหญ่หมายมากตรงนี้ครับมีไหม เห็ด หือ ต้นกระโพดออกหือหญ้าออก ใกล้แม่น้ำหน่อยนึงครับ จับปลากระมังใหญ่ตัวนึงแล้ว แต่ว่าปลากระบอกตัวน้อย ยกคือด้านพุ่นเขินเขินพุ่นปลากระบอกตัวใหญ่ครับ ปลาเลาะแม่น้ำปลากระบอกตัวน้อย ลงไปครับมัน ได้สำใดเบิดมือนั่นนั่นนั่นโดนแล้วโดนแล้ว กระบอกขาวหัวแข็งเอื่นบ่คือกัน ปลาชนิดเดียวกัน เป็นยวบเจ้า ปลายังต่ำย่อ ปุ๊บ เก็บไปเรื่อยๆครับ บาทละสองบาทละสามยังมาทันพ่อปลาฝูงครับมื่อนี้ พ่อปลาฝูงปลาหมูดอก เพราะว่าอยู่ไกล แม่น้ำไม่ได้อยู่เลาะริมแม่น้ำ
มาหอดอีก
นั่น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 โอ้ปลากระจกก็ขึ้นมาฮอดน้ำซาน ปุ๊บ อืออือโอ้เป็นทอง มาแล้วครับเพียนทอง ปลาสวยงาม อืมเกาะด้านนั้น ปุ๊บ หนึ่งตัว
คุณจะเก็บครับ
นั่นนั่น นี่ปลากระโพดถึกดีก็ทางเฮ็ดว่างั้นนี้ครับ บาทละสองละสามบาทละสี่ก็มา ได้จับเรื่อยๆอยู่ครับ ปลา กระบอกครับ อืม อ่ะมาสาม
มันสั่น
ปลามตัวงามดี สมมไก่ก็ที่ถือสิละเบิดมือ ถ้ายกเบิดมือ จะได้อยู่ ปึ๊บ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  สี่ตัวครับ ห้าตัวปลา ตะเพียนทองหนึ่งตัว เพียนทองกับตัวงามได้เลยมึงเนี่ย ยังไงก็มี อืมอืม
เอายกนี้
อืม หลอดละ อืมนั่น เก็บทุกบานแล้วครับแต่ว่า ที่มาจากตัว บานละตัวสองตัวนั่นหลุดซับ อีกสี่ห้าตัวแล้วแต่จังหวะปลาผ่านมาแล้วครับ นี่ลงมาหอดฟังหวยไปได้เพราะว่า ฟังหวยหกแล้วครับน้ำเพิ่มหลาย มาหอดฟังแม่น้ำนี่อยู่
อ๋อพี่นางก็ได้
สันสาน
เงินคนนั่น
ปึ๊บปึ๊บ อยู่หมองน้ำไหลพอดี สองตัวครับ
นั่นสาม
อืม สองตัว
เราก็อยู่มาได้แล้วเราก็ได้จับ
อืม อืม โอ้มาแล้วปลาจากหน่อยๆก็มีอยู่ครับปลาตัวใหญ่ดีครับ ตรงนี้จุดที่ว่าน้ำไหลพอดีนะครับ น้ำไหลลัดปลาข้าวโพดพอดี ปลาปฏิเลียนน้ำน้ำไหลนี่แหละครับ น้ำเออขึ้นก็ปลาเลียนน้ำฟัง
ที่จะดูตาว่าอุ่น
อืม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 อ่านมาแล้ว
เกี่ยว
เริ่มมาฝูงแล้วพี่น้องเริ่มมาฝูงแล้ว พอจะไม่เจอฝูงก็เจอแล้วครับฝูงครึ่งโลมาแล้ว ครึ่งกิโล
ไปเรียน
ปลาก็เริ่มออกมาซานแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาไว้แล้วฝูงฝูง ฝูงที่สอง ปึ๊บปึ๊บ สามตัว
เวลาเราถึงที่ว่ามื้อนั้นเราก็ยังได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นนะอุ้ยตะเพียนก็ขึ้นมา เพียนก็ขึ้นมานะครับไม่ใช่มีเฉพาะปลาซอย เพียนก็มา
อ้าบ่มีผู้ใดไปเถียงดอก
อืมอืมโอ้กำมังก็ขึ้นมาบัดนี้ หาว่าไปเด้อครับยกยอน้ำปลากระโพดต่อกระโพดนะ วางใส่กระถือครับน้ำมาก น้ำแดง ประมาทไป หมายเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วครับยกย้อนน้ำมาก คนเคยถือก็ยกบ่ได้ คนบ่เคยถือก็ถือครับประมาทไปดอกหมายปลาน้ำมากนะ ต้องจุ่มย้อเบิ่ง อืม อืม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 มาอีกแล้วนี่ตัวใหญ่สำดอกเนาะ ใหญ่กว่าวันนี่ป่า
มีแต่ข้างนั่น
อืม เขาสุหลอก อืม
โยก็บ่อิดไปเลยเนาะนางบังอ่อนเนาะ มันมีสามโค้งมาสิ
ปึ๊บโอ้หอกจนได้ หลุดซ้ำ หลุดอีกแล้วเหลือตัวเดียว สามตัวได้ตัวเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยมาอีกแล้วอีกฝูงหนึ่งแล้วครับ ฝูงเหมือนเดิมครับถึงไม่ฝูงใหญ่ก็ ฝูงละครึ่งโลก็ถือว่าโอเคแล้วครับยกยอ ยอน้ำหลักยอน้ำแดงแม่น้ำป่าสักนะครับ วันที่สามแล้วครับวันนี้ ปึ๊บออกแล้ว ปึ๊บ เหลือตัวเดียว มันหมุนออกไปได้ตั้งตัวหนึ่ง ดินลุลุลุ